ทุกคนคะวันนี้จือจะมารีวิวของรักของหวงของจือเองค่ะ ไปดูกันเลยไหม ทุกคน จือขนมาที่ออฟฟิศจริงๆเลยก็คือทั้งหมดนี้หนักมาก แต่ก็อยากจะแบบว่าเอามารีวิวให้ทุกคนได้เห็นนะคะ เพราะว่าหลายคนแบบว่าจริงๆจือว่าหลายปีแล้วนะ น่าจะเกิน สามสี่ ปีที่แบบมีคน request ว่าโอ้ยอยากเห็นรองเท้าของคุณจือจังเลยจือก็เลยแบบเฮ้ยจริงหรอเฮ้ยจริงหรอมันจะดีหรออะไรแบบเนี้ยแต่ก็อ่ะวันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ชัยนะคะว่าโอเคเราก็สะสมมาประมาณนึงแล้วก็ น่าจะมาเมาให้ฟังกันได้ว่าแบบเจ็บอะไรมาบ้างชอบอะไรบ้างแล้วก็ไม่ควรจะซื้ออะไรตามบ้างนะคะอ่ะทำไมจือถึงซื้อรองเท้าเนาะเพราะว่าจือออกงานเยอะจือมีอีเวนต์บ่อยแล้วจือก็แต่งตัวเยอะใช่ไหมพอแต่งตัวเยอะอะอย่างที่บอกก็คือมันต้องมี complete look นะคะก็คือมีเสื้อผ้าเสร็จมันก็ต้องมีรองเท้าซึ่งรองเท้าเนี่ยส่วนมากแต่ก่อนเลยนะจือก็จะ play safe ก็คือจะมีแบบเฉพาะสีดำสีดำแล้วก็สีดำค่ะแต่พอแบบเรา explore มากขึ้นปรากฏว่าการใส่สีจี๊ดจี๊ดบ้างบางวันมันก็ดูเพิ่มความสดใสให้เราได้เหมือนกันนะคะรองเท้าที่จะชอบที่สุดนะคะจะเป็นรองเท้าแบบหัวแหลมเพราะว่าจือเป็นคนแบบตัวสั้นเรียกว่าเป็นคนตัวเล็กพอแบบมีรองเท้าที่มันยื่นออกไปอีกนิดนึงอันนี้ก็จะช่วยทำให้เราดูสูงขึ้นนั่นเองมันแบบเป็นการหลอกตาระดับหนึ่งเนาะจะเห็นอยู่หลายคู่เลยที่ซื้อทีไรก็ต้องเป็นหัวแหลมนะไม่ว่าจะเป็นคู่นี้นะคะถึงจะเป็นส้นเตี้ยก็ตามแต่หัวแหลมก็ช่วยทำให้เราดูสูงได้นะคะอย่าง Jacquemus อันนี้นะคะก็หัวแหลมเหมือนกันเป็นสีดำเหมือนกันแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวส้นทุกคนส้นฝั่งขวานะคะจะเป็นแบบทรงกลมเนาะแล้วก็ส้นฝั่งซ้ายจะเป็นทรงเหลี่ยมซึ่งมันแบบน่ารักมากๆทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่จะชอบมากเวลาแบบจะต้องไปในฐานะดีไซเนอร์ถ่ายแบบอะไรเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูนะคะคือสมมติเราใส่ชุดที่มันเรียบๆแต่ว่าพอเรามีลูกเล่นที่ส้นเนี่ยมันก็ช่วยทำให้ลุคมันดูครีเอทีฟมากขึ้นนะคะ อ่ะไปต่อนะรองเท้าสีดำหัวแหลมอีกเหมือนกันแต่มันมี detail ตรงปลายทุกคนอันนี้เป็นยี่ห้อของชูนะคะเป็นยี่ห้อของคนไทยที่ collab กับวทานิกานะคะสิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวหนังมันเป็นเงาเงาเนาะพอมันเงาเงาเนี่ยมันก็ดูแบบเป็นผู้หญิงเปรี้ยวระดับหนึ่งแล้วก็ยิ่งมีแบบ detail ปลายสีทองมันก็ดูเป็นแบบผู้หญิงที่มี detail เนาะแล้วก็มันจะมีตัว V ของวทานิกาอยู่ตรงปลายด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆพอมันเป็นส้นเตี้ยส้นเตี้ยแบบเตี้ยมากๆมันก็ทำให้เราอะเดินได้นานพื้นตรงนี้มันก็นิ่มพอสมควรปรากฏว่าคู่นี้ก็ใส่ออกงานบ่อยนะคะเพราะเวลาไปอีเวนต์มันก็หลายชั่วโมงแล้วก็เออเราก็ยังได้ achieve look ของความ luxury อยู่นะคะโอเคจะจะไปต่อนะคะอย่างเออมุมนี้จะเป็นโซนหัวแหลมถึงมันจะไม่ใช่เป็นรองเท้าสีดำหัวแหลมแต่มันก็เป็นแบบรองเท้าที่ช่วยให้ดูสูงสำหรับจือนะคะปีนี้น่าจะเป็นปีแรกที่ทำให้จือ discover ว่า เท้าจือเหมาะกับแบรนด์ Jimmy Choo ค่ะ Jimmy Choo อ่ะได้ยินชื่อมานานแล้วไม่เคยมีสักคู่เลย แล้วก็มีโอกาสเปิดใจซื้อ Jimmy Choo คู่นี้มาก่อน แล้วใช้บ่อยมากบ่อยจนคุ้มบ่อยจนเอ๊ะ หรือเราแบบน่าจะสามารถใส่ได้บ่อยมากๆเลยหรือเปล่าจะรู้สึกพอใส่บ่อยๆ แล้วมันคุ้มเนี่ยก็เลยเข้าใจว่าโอเค คือมันไม่ใช่ทุกแบรนด์น่ะจะทำรองเท้าให้มันพอดีกับเรา แต่พอลองใส่แล้วมันพอดีกับเราจือก็เลยกลับไปสอยอีกสองคู่ค่ะ ก็เป็นสอยสีดำกับสีขาว ซึ่งวันนี้จือเอาสีดำมาให้ดูนะ สีดำก็อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าหัวแหลม แต่มันจะมี detail ของมุก อันนี้คือมันน่ารักมาก อย่างเช่นแบบเราใส่ชุดเรียบๆ อันนี้ก็จะมี detail ที่เท้านะคะ หรือว่าเราจะแบบใส่ชุดสีขาวก็ใส่แบบรองเท้าตัดดำได้ มันมันแบบใส่ได้หมดนะคะ อันนี้ก็ถ้าจะจะไม่ผิดก็น่าจะประมาณ สาม นิ้วครึ่งนะคะ โอเค สองคู่นี้หรือ สาม คู่นี้อาจจะดูเหมือนกันทุกคน แต่ความสบายต่างกันมาก อย่างที่จือบอกเนาะ วันนี้จือจะมาบอกว่าจือเจ็บอะไร แล้วก็อย่าซื้อตามอะไรด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ Louboutin นะคะ Louboutin คือเด่นเรื่องแพลตฟอร์มสีแดงอันนี้อยู่แล้วเนาะ ถ้าทุกคนเห็นความสูงของน้องเนี่ยน่าจะเกิน ห้า นิ้ว แล้วพอแบบเราใส่จริงๆอะ Jimmy Choo คือกินขาดเลย คือใส่ได้หลายชั่วโมง แต่ของ Louboutin เนี่ยน่าจะใส่ได้ไม่เกินแบบ สิบ นาที ก็จะแบบเจ็บเท้าเหมือนเราเขย่งเท้าตลอดเวลา เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะ Louboutin อันนี้กับอันนี้เป็นแพลตฟอร์มสีแดงเหมือนกันนะแต่ความแตกต่างคือข้างหน้าแพลตฟอร์มเนี่ยมันช่วยยกขึ้นมาด้วย พอช่วยยกขึ้นมาเราก็ไม่ต้องเขย่งขนาดนั้น แต่อันเนี้ยคือมันแบนลงไปเลยอะแล้วมันไม่มีอะไรช่วยเราเลย แปลว่าเราเขย่งเท้าแบบสูงมาก คู่นี้ก็เลยเป็นคู่ที่ไม่ได้ใส่เลยนะคะ เวลาทุกคนไปลองก็อยากจะให้ดูด้วยว่าข้างหน้ามันมีอะไรช่วยแบบเพิ่มความสูงของรองเท้าเราหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่เราใส่แล้วมันน่ารักมาก คือดูสูงสุดๆไปเลย แต่ว่าเอาไว้ถ่ายรูปแบบ ห้า นาทีนะคะ ไม่ได้แบบใส่ออกงานอะไรเพราะกลัวล้ม ถ้าทุกคนดูจะว่ามีแบบเจ็ดนิ้วได้ไหม คือมันสูงมากทุกคน มันสูงมาก ถ่ายรูปสวยมาก ดูเป็นคนสูงมากๆคนหนึ่งนะคะ เวลาเราใส่เดรสค่ะ จือจะชอบใส่รองเท้าที่มันแบบว่ามีลูกเล่นที่ขา หมายความว่าเราใส่เดรสสั้นๆใช่ไหมคะ แล้วเราจะมีพื้นที่ที่แบบตรงขาเยอะๆอย่างเงี้ย จือจะชอบใส่แบบที่มันมีสายคาดแบบนี้กับแบบนี้ อันนี้ใส่บ่อยมาก ใส่แบบออกงานบ่อยมาก แล้วทุกคนแบบจะเห็นตัวตนจือในการแบบเป็นอย่างนี้เนาะ อย่างที่เห็นนะ ถึงมันแพลตฟอร์มจะเตี้ย แต่ก็เดินยากนิดนึง เพราะมันถูกรัดหมดแล้ว หมายความว่าสรีระเท้าเราอะจะต้องอยู่ใน เก้าสิบ องศาทั้งนั้น ดังนั้นคือเราจะบิดไปบิดมามันก็ไม่ได้เนาะ คืออันเนี้ยใส่ได้นาน แต่ก็ไม่ได้ใส่สบายได้ขนาดนั้นเนาะ เออ แต่ว่าได้อาชีพลุคของความเป็นดีไซเนอร์นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันของกุซิเป้นะคะ ในปีนี้ใส่แค่ครั้งเดียวก็คือวันเกิด ใส่ยาก ใส่ยากหมายความว่าใช้เวลาในการใส่ ถึงมันจะเออเป็นรูดซิปข้างหลังเนาะ แต่ว่าด้วยความสูงมันแล้ว ถ้าทุกคนเห็นด้วยความสูงมันแล้ว สูงมาก คล้ายๆ Louboutin อันนั้นนะคะ คือมันสูงมาก แล้วก็ใส่แล้วเจ็บเท้ามาก จือว่าใส่ได้ไม่เกิน สามสิบ นาทีก็เจ็บมากๆแล้วนะคะ แต่ถ่ายรูปสวยมากทุกคน ถ่ายรูปสวยคือขายาว แล้วก็แบบขาดูมี detail ใดๆ เราจะจะขยับไปอีกหมวดหนึ่งนะคะ อีกหมวดหนึ่งจะเป็นหมวดรองเท้าบูท ซึ่งรองเท้าบูทอะถ้าทุกคนเห็นจือใส่ณตอนนี้ ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่จือแบบใส่บ่อยมาก เวลาไปทุกทริปนะคะจะจะใส่ไป อันนี้ได้มาจากฮ่องกง แล้วจือก็แบบอยากจะ shout out ให้ด้วย เพราะว่าใส่สบายมากทุกคน คือจือรู้สึกว่าเรานั่งที่ไหนมันขยับได้ขยับตาม แล้วก็ลุยไปได้ทุกที่ลุยฝนลุยอะไรได้นะคะ อันนี้ก็เลยคิดว่าก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ recommend นะคะ เออรองเท้าบูทก็มีหลายอันที่ใส่สบายและใส่ไม่สบาย อันนี้จะเป็นคู่แรกที่จะซื้อเลยละกัน อันนี้เป็นของ RichCastofCharacters นะคะ เป็นแบรนด์คนไทย ซึ่งอันนี้เป็นสั่งตัด ใช้เวลานานพอสมควร แต่แบบพอได้มาก็คือได้ใช้บ่อยมากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นรองเท้าหัวตัดคู่แรกที่จือแบบใส่แล้วรู้สึกว่าชอบนะคะ เพราะว่า detail มันแบบเก๋มากเลย เขาบอกว่าหนังเขา limited มาก หมายความว่าถ้ามันหมดไปแล้วก็คือหมดเลยไม่มีหนังนำเข้าเข้ามาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแบบค่อนข้างเป็น character เลยว่าเนี่ยเป็นของ Rich Cast นะคะ อันนี้ก็เป็น Jimmy Choo อีกคู่หนึ่งที่ใส่บ่อยมาก ใส่บ่อยมาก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 เลยนะคะ ก็ไปออกอีเวนต์เราไปชาแนลเราไปที่ไหนนะคะ ก็ใส่คู่นี้ไปเนาะ ก็คือเป็นรองเท้าบูทส้นสูงนะคะ ทุกคน โอเค ไปต่อนะ อันนี้ก็จะแบบเป็นเซตใหม่ที่เราเพิ่งได้มาจากเซตที่เราไปอิตาลีล่าสุดนะคะ ก็อันนี้ของ MaisonMargiela นะคะ อันนี้เราก็ไปสอยมาจากเอ่อน่าจะ Ten Como Cosmo หรืออะไรสักอย่างนึงเป็นร้านแบบ multi-brand ที่นั่นที่เก๋มากๆเลยนะคะ ความน่ารักของมันก็คือมันจะเป็นกีบคุณมันเหมือนแบบกีบหมูอะ <laughs> แบบเท้าหัวแม่โป้งเราอะจะเข้าไปอยู่ในช่องตรงมุมเนาะแล้วอีกสี่นิ้วจะไปอยู่อีกฝั่งนึง ซึ่งอันเนี้ยที่จะซื้อมาเพราะว่าคุณแฟนบอกว่าถ้าใครใส่แบบเนี้ยก็คือดูออกเลยว่าเป็นดีไซเนอร์ดูเป็นคนเก๋เนาะก็คืออยากเป็นคนเก๋ท่านหนึ่งนั่นแหละก็เลยซื้อมา ความน่าสนใจของมันก็คือมันไม่ใช่แค่เป็นรองเท้าบูทสีดำปกติค่ะ แต่นี้เป็นรองเท้าบูทที่เอาสีขาวมาทา ในแต่ละคู่ที่คนซื้อไปอ่ะก็จะมีรอย crack ของสีในตามกาลเวลาที่แตกต่างกัน ดังนั้นแต่ละคู่ก็คือแบบ unique มากๆ อีกคู่หนึ่งนะคะที่ชอบมากๆเลยก็คือเป็นรองเท้าบูทสีดำของกุชชี่นะคะ ที่ชอบก็คือพอหนังมันนุ่มมากข้างบน แล้วข้างล่างหนังมันแข็ง เหมือนเราใส่คัชชูแต่มีรองเท้าบูทข้างบนเหมือนใส่เป็นถุงเท้าขึ้นมา อันเนี้ยจือว่ามันเก๋มากๆเลยนะคะ ความสูงมันไม่เกินสองนิ้วเนาะ มันแบบใส่สบายมาก แล้วก็เวลาเราใส่ชุดอะไรเราใส่รองเท้าบูทข้อสั้นอะจือว่า เออมันเป็นผู้หญิงเก๋ท่านหนึ่งเนาะ อันนี้ได้สนนราคามาแบบถูกมาก เพราะว่าไป outlet ที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ คือจือว่าราคามันครึ่งครึ่งเลยอะเหมือนจะซื้อหนึ่งคู่แถมหนึ่งคู่เลย อันนี้คือแบบเป็น best deal มากแบบ happy มากนะคะ โอเคไปต่อนะคะ อีกคู่หนึ่งที่ได้มาตอนลดราคาเหมือนกันก็คือ Loewe คันนี้ค่ะ คือจริงๆ ถ้าไม่ลดราคาก็คือจะไม่มองไปนะ แต่พอเห็นแบบมันเซลล์ก็เลยมองหันไป เอ๊ะ น่าสนใจนะอะไรเงี้ย แต่แบบพอใส่จริงๆก็คือมันน่ารักมาก ไม่ได้ใส่บ่อยนะ แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะ อันนี้ก็ experience มาแล้วเหมือนกันว่าเออรองเท้าสีอะเราไม่ค่อยได้ใส่เลย แบบอาจจะเป็นการวางไว้แล้วก็มองไม่ได้แบบใส่แล้วมีความสุขอะคือเห็นมันอยู่บนชั้นแล้วก็มีความสุขแล้วอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่เป็นอย่างนั้นนะคะ ก็คือไม่ได้ใส่เลย แต่ว่าก็ไม่อยากขายแล้วก็ไม่อยากให้ใครแล้วก็ห่วงมากก็คืออยากมีไว้ครอบครองนะคะ ก็เป็นคู่ที่รักมากคู่หนึ่งนะคะ ไปต่อนะคะ คืออันนี้ก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ไม่ได้ใส่เลยของ Bottega นะคะ เออมันเป็นแบบขนนกอะทุกคนแล้วแบบสีมันน่ารักมากนะคะ อยากมีมากหมายความว่าคือกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดตอนที่มันออกมานะคะ แต่ว่ามันใส่ไม่สบายเลย ใส่ไป สอง นาทีก็อยากถอดแล้ว แต่ถ้าจะให้ปล่อยไม่ปล่อย ก็อย่างที่บอกคือบางคู่มันก็คือเพื่ออยู่บนชั้นจริง ๆนะคะ ไม่ไม่ได้แบบเพื่อเอามาใส่เนาะ อันนี้ก็บอกไว้เลยว่าไม่ได้เห็นจะใส่แน่นอน เพราะว่ารองเท้าที่ไม่ใส่ใส่ไม่สบายจะไม่ได้ใส่อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็เป็นดีไซน์ที่ชอบมากๆ เพราะเป็นคนชอบขนนกอะไรอย่างเงี้ยชุดจือก็จะมีขนนกอะไรแบบเนี้ยเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นคู่แรกและคู่เดียวที่มีขนนกนะคะ พอพูดถึงขนขนแล้วจือรู้สึกว่าเอ้ยเราข้ามอันนี้ไปได้ยังไง อันนี้ของ IsabelMarant นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบส้นสูงเนาะ แล้วก็เป็นแบบใส่เมืองนอกได้ใส่เมืองไทยได้เนาะ อันนี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่แบบพอเรามีรองเท้าบูทสีดำเยอะๆ พอเรามีรองเท้าบูทสีขาวมันก็ช่วยให้เรา match look แบบได้ดีมากขึ้นนะคะ อันนี้จะใส่แบบวันเกิดอีกเหมือนกัน ก็คือวันเกิดปีที่ผ่านมาคือหลายลุคมากๆ แล้วก็ complete look ด้วยอันนี้นะคะ นี่จะเป็นคู่ถัดไปที่ใส่บ่อยมากจนมันเคลอะหมดแล้ว แต่ว่าก็อยากจะเอาหยิบมาบอกทุกคนนะคะ ถ้าทุกคนเห็นดีไซน์แบบอย่างเงี้ยก็คือรู้เลยว่าเป็นแบรนด์นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่แบบราคาแพงมากๆ ใครเห็นก็คือรู้เลยว่าจะเป็นแบบของแบรนด์อันนี้เนาะ แล้วก็ถัดไปน่าจะเป็นอันที่น่าจะอัปเดตสุดแล้วของสำหรับปีนี้นะคะอันนี้เป็นของ Aeyde นะคะ ผลิตจากอิตาลีนะคะ อันนี้ก็ได้มาจากที่เราไปสแกนดิเนเวียนะคะ ก็เป็นคู่ที่เห็นทุกคนใส่แล้วแบบเฮ้ยหรือว่าเราต้องตามเทรนด์อันนี้ก็ยอมรับเลยว่าตามเทรนด์นะคะ ก็คือเป็นรูปทรงแบบรองเท้าแบบ Mary Jane เนาะแต่มันน่ารักมากนี่เป็นหนังสีน้ำตาลที่จือไม่เคยมีนะคะ ยอมรับเลยว่าใส่แล้วกัดกัดมากๆ แบบไม่สามารถใส่ต่อได้อีกเลย อันนี้ก็ใส่ครั้งเดียวก็ยังเก็บไว้ก็ไม่สามารถแบบทำใจเออปล่อยได้จริง ๆนะคะ สุดท้ายสุดนะคะ น่าจะเป็นแบบรองเท้าแบบอื่นที่ไม่ได้ออกงานหรือไปทำงานนะคะ ก็จะเป็นรองเท้าแบบตีกอล์ฟกับรองเท้าแตะ ซึ่งรองเท้าตีกอล์ฟอะจะใช้ของ จี โฟร์ เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าที่จือแบบซื้อมาแล้วก็คือใช้บ่อยมากนะคะ สีขาวใช้บ่อยมากเพราะมัน match look ได้บ่อยนะคะ สีชมพูไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าอย่างที่บอกพอเราแบบซื้อสีสีมา ถ้าเราวันนั้นเราไม่ได้ใส่สีขาวคืออดใส่สีชมพูแน่นอนนะคะ ก็ถ้าใครซื้อรองเท้าแบบกีฬาจะว่าก็เป็นแบบรองเท้าสีแบบ standard ทั่วไปน่าจะดีกว่า เราจะได้ใส่ได้บ่อยนะคะเอาพูดถึงรองเท้ากีฬาจริงๆอ่ะคู่นี้ก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่จะได้มาจากเอ่อสแกนดิเนเวียนเหมือนกันนะคะ อันนี้ของ AlexanderMcqueen นะคะ ถึงมันจะดูสูงนะ แต่คือใส่สบายมากทุกคนคือเหมือนเดินบนออนอะไปกี่ทริปก็คือต้องใส่ ก็กลายเป็นแบบรองเท้าคู่ใจไปแล้วเนาะโอเค ส่วนรองเท้าแฟลตที่จะเล่าก็คือรองเท้าแตะของ Hermès คืออันนี้จะ recommend มากๆนะคะ ถึงจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็คือจือ happy มากก็คือซื้อหลายอันมาก ใส่จนมันเยินจนมันอะไรแล้ว อันนี้ที่เอามาเพราะว่าจือยังไม่เคยเห็นใครใส่ซ้ำเลยนะคะ อันนี้ไปได้จากสวิตเซอร์แลนด์มาเนาะก็คืออันนี้ happy มากใส่บ่อยมาก แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นของ Hermès เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นอีกดีไซน์หนึ่งนะคะ ซึ่งใส่แล้วก็ใส่สบายเหมือนกัน ดังนั้นจือก็ค่อนข้าง recommend นะคะสำหรับรองเท้าแตะที่แบบใช้แล้วคุ้มมากนะสำหรับจือใส่บ่อยมาก ปิดท้ายค่ะ คิดว่าซื้อมาแล้วต้องใส่บ่อยมาก แต่กลายเป็นว่าเป็นคู่อีกคู่หนึ่งที่ใส่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลย ถ้าใครอยากจะได้คือก็มาบอกได้นะคะ <laughs> แบบว่า ดี เอ็ม มาได้เพราะว่าไม่ได้ใส่เลยคือใส่ครั้งเดียว แล้วก็ไปคอนเสิร์ตแจ็คสันหวัง แล้วก็ bad experience มากจือไม่รู้ว่าทำไมจืออาจจะไม่ได้เหมาะกับคัตชูที่เป็นแบบนี้ถ้าเท่าที่ดูอ่ะก็คือจะไม่เห็นอะไรแบบนี้เลยนะคะ แต่จือเห็นหลายคนแบบมีเป็นสิบคู่เลยจือก็ไม่เข้าใจคืออย่างที่บอกคือสรีระคนเรามันไม่เหมือนกันเนาะเท้าเราอาจจะแบบเข้ากับแบรนด์ไหน ไม่เข้ากับแบรนด์ไหนก็ได้นะคะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้อุ้ยแอบเหนื่อยเหมือนกันนะ คือแบบมันเยอะมากแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือเราค่อยๆแบบสะสมมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไม่ใช่แบบซื้อตุ้มทีเดียวนะคะ แล้วก็ที่เลือกมาก็คือเลือกจากดีไซน์เนาะแล้วก็มาเล่าว่าใส่สบายหรือใส่ไม่สบายแบบนี้นะคะ ก็เผื่อคนไปลองที่ร้าน หรือว่าถ้าใครแบบอยากจะซื้อคู่ไหนจะเห็นแฟนอะเอารองเท้าของตัวเองอะไปให้เพื่อนใส่ ก็คือเหมือนแบบเวลาเขาจะซื้อคู่ไหนแล้วเขาไม่แน่ใจก็มาขอลองก่อนอะไรแบบนี้จือก็ยังไม่เคยมีเพื่อนแบบนั้นแบบมาขอลองนะ แต่ก็จริง ๆก็ ดี เอ็ม หาได้นะคะ จริง ๆ ก็ไม่ได้แบบซีเรียสอะไรขนาดนั้น แต่จริงๆก็คือมีความสุขมากทุกครั้งที่เดินออกมาจาก walk-in closet แล้วเห็นรองเท้าแบบเรียงกันอยู่จือรู้สึกว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่งอะเออมันเป็นสิ่งที่จือรักเนาะแล้วก็หลายครั้งนะ อย่างเช่นทริปเนี้ยจือบอกว่าจือจะไม่ซื้ออะไรเลยจือแบบไม่มีอะไรที่อยากได้เลยสรุปกลับมาก็คือได้รองเท้าสามคู่นะคะ ก็คืออยากจะเล่าให้ฟังว่าคือเหมือนมันจะมีอะไรที่เราแพ้ทางอะเหมือนแม่จือเวลาเห็นแจกันดอกไม้ก็คืออยากจะได้กลับบ้านอย่างเงี้ยบางคนมันจะแพ้ทางจือจะแพ้รองเท้านะคะเอออันนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งที่แบบถ้าเห็นดีไซน์อะไรหรือว่าถ้าใส่อะไรแล้วสบายก็คือจะต้องเอามาอยู่ในที่ครอบครองนะคะ โอเค วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ happy นะคะ ที่จือแบบเอาของรักของหวงมาแชร์เนาะอะไรแบบนี้จือว่าน่าจะมาได้แบบปีละครั้งนะคะ คงไม่ได้แบบมาบ่อยๆ แต่ว่าถ้าใครอยากจะให้จือรีวิวอะไรก็แบบคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ ถ้าจือมีเวลาว่างก็จะแบบพยายามหาเวลามาทำให้นะคะ Design Your Life วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ครั้งหน้าจือจะแบบพาไปเที่ยวอะไรชมอะไรหรือว่ามารีวิวอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้จะไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย